สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan นะคะ ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตาลจะมาตอบคำถามกับคำถามที่ฝากไว้ค่ะว่าอ่านไพ่มันยากไหมคะพี่ตาลนะคะ ถ้าสำหรับตัวพี่ตาลเองแล้วนะคะพี่ตาลอ่านไพ่มา 20 ปี มันเป็นเรื่องชิลเรื่องง่ายสำหรับพี่ตาลมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าถามว่าถ้าเราไม่มีพื้นฐานไม่มีอะไรเลยนะคะ เราจะมาเรียนรู้ไพ่มันยากไหมคะถ้าถามอย่างนี้นะพี่ตาลมองว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ ส่วนตัวเองค่ะพี่ตาลเรียนรู้จากการอ่านหนังสือตอนแรกนะคะ แล้วก็เหมือนซื้อไพ่มาแล้วก็มีคู่มือเราก็อ่านจากเซตนั้นได้เลย แล้วก็ดูเป็นงานอดิเรกมาประมาณเกือบ 10 กว่าปีอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากที่เราอะค่ะตัดสินใจที่จะมาดูดวงเพื่อเป็นรายได้เสริม หรือว่าเป็นอาชีพของเรานะคะ พี่ตาลก็มีการไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของไพ่เรียนให้ลึกขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะอ่านหนังสือมากขึ้นนะคะ ก็เลยตอนนี้ค่ะพี่ตาลก็เปิดคลาสนะคะ เป็นไพ่คลาสชื่อ Tarot 101 นะคะ เป็นคลาส basic สำหรับคนที่เริ่มต้นเลยนะคะ คลาสของพี่ตาลนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เรื่องของประวัติของไพ่ยิปซีนะคะ อันที่2เนี่ยก็คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมหรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะต้องมีนะคะ หรือว่าเราวิธีการที่จะแบบตอบคำถามต่างๆนะคะ ว่าอันไหนดูได้วันไหน วันไหนดูได้ไหมไม่ดูไม่ได้ไหมวันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันที่3เนี่ยค่ะก็คือความหมายของหน้าไพ่ซึ่งไพ่เนี่ยก็จะแบ่งเป็น Major Arcana แล้วก็ Minor Arcana นะคะ ทั้งหมด 78 ใบ อ่านหน้าไพ่แต่ละใบนะคะ เราไม่ได้จำกันแบบ wording word by word นะ แต่เราจะเรียนรู้จากสัญลักษณ์ค่ะ ไพ่แต่ละใบมีความหมาย มีสัญลักษณ์ มีสีนะคะ บ่งบอกถึงอะไรนะคะ เราจะเรียนรู้กันไป แล้วก็ในสุดท้ายนะคะ จะเป็นการร้อยเรียงเรื่องราว หรือว่าจัดทุกอย่างมาเป็น storytelling นะคะ ก็จะมี รูปแบบในการวางไพ่หลาย ๆ แบบให้ นักเรียนทั้งหลายเนี่ยได้ฝึกนะคะ แล้วก็สุดท้ายอะค่ะ เราจะมีการบ้านนะคะ จริง ๆ การบ้านอะมีให้ทุกวันอยู่แล้วนะคะสำหรับการที่มาเรียนนะคะ เราจะให้ทุกคนอะเปิดไพ่รายวันของตัวเองนะคะ ประมาณ 21 วัน แล้วหลังจากนั้นนะคะ จะมีการที่เรามา ทำเป็นเวิร์กช็อปค่ะ อ่านไพ่ด้วยกันในการร้อยเรียงเรื่องราวต่างๆนะคะ แล้วก็จะมี case study ให้อ่านเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นคลาสอันนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถอ่านได้แน่นอนนะคะ ใครมีคำถามเรื่องของไพ่นะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรอยากจะฝากให้พี่ลูกตาลเนี่ยทำ Pick a Card นะคะ ก็สามารถฝากไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้พี่ตาลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ